หลายคนยังไม่เชื่อนะครับว่าหมากรูปแบบนี้เนี่ยสีดำรุกจนได้ภายในสามทีวิธีการที่ถูกต้องก็คือเอาเรือรุกเข้าไปก่อนหนึ่งทีล่อให้หมากฝ่ายสีขาวจลลีกินเรือฟรีครับถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีขาวไม่กินเรือฟรีถอยลงมาเราเอาเรือเนี่ยมาสกัดกั้นเอาไว้ครับล่อให้สีขาวเดินขยับเข้าไปในมุมและลุกจนในที่สุดครับแต่ถ้าหมากฝ่ายสีขาวเมื่อสักครู่นี้กินเรือลำสีดำฟรีนะครับเราจะใช้ขุนเดินขึ้นมาทำให้สีขาวเนี่ยต้องขยับขุนถอยลงมาหนึ่งช่องและเอาเรือลากลุกจนเข้าไปอีกหนึ่งทีครับสรุปสุดท้ายนะครับหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์บอกว่าไปเดินขุนขึ้นมาตรงๆเนี่ยอันนี้ทีที่หนึ่งแล้วนะครับขุนขาวขยับเราลุกนะฮะทีที่สองแล้วนะฮะ ทีที่สามแล้วนะครับเกินโจทย์แล้วนะฮะ แล้วก็ทีที่สี่ครับเอาจริงๆครับจะไปเดินตัวไหนมันก็ชนะหมดแล้วครับแต่ว่าโจทย์ที่ทำมาเนี่ยเพื่อฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แยกแยะนะครับนั่นก็คือควยนั่นเองนะแล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กันด้วยเด้อ